PAWSWAP นะครับ เริ่มมีเขาเรียกว่าระบบการ burn นะครับ รวมถึงการใช้โค้ดต่างๆ ที่จะมีการเชื่อมกับตัวของ Shibarium Layer ที่ สอง มากขึ้น ฉะนั้นรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของ PAWSWAP ด้วยกัน เนื่องจาก PAWSWAP นะครับ ตอนนี้ก็จะมีระบบการ burn เนาะ เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็น อีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือเทคโนโลยีที่ออกมาจาก Shibarium จริงๆ ฉะนั้นผมชอบเหรียญนี้อย่างหนึ่งนะ PAWSWAP นะครับ คือไม่ต้องมีการกล่าวมากนะว่า เอ้ยเขามาจาก อ่า ShibaSwap นะ อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งต่างกับ ซี อี โอ ที่ชื่อ เจ ซี ของ PawZone นะเนาะ ออกมาแบบกล่าว เอ้ย ฉันเนี่ยของแท้นะครับ ฉันมีการมี reference นะ ที่ต้อง อ่า มีการอ้างอิงใน Coin Market Cap เนี่ย ใน ใน Shiba Swap นะครับ ฉะนั้นก็รบกวนให้ Coin Market Cap เนี่ย reference ฉันด้วยนะครับ แต่ผลปรากฏว่าทาง อ่า PAWSWAP เนี่ยนะครับ ตอนนี้เขาก็ ก็มีการเปิดตัวแหละนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็เป็น อ่า เขากำลังจะมี multi chain นะครับ ตรงนี้ decentralized exchange คือ เด็กซ์ ที่จะเป็นของตัวเอง ซึ่ง เด็กซ์ ตัวเนี้ย ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย อ่า เขาจะเริ่มนะครับ อ่า cross over กับตัวของ Shibarium Layer สอง ก่อนนะครับ แล้วก็พวก บี เอ็น บี พวก Ethereum อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะเป็นทีหลังนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยก็หมายมั่นปั้นมือแล้วนะครับว่ามันมีการกล่าวตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ อ่า Shibarium Layer สอง นะครับ คือน่าจะคนละทีมงานกัน แต่เทคโนโลยีเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับ ฉะนั้นเหรียญตัวนี้ถือว่าต้องจับตามองเนาะ เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการ reference ที่มาอะไรพวกนี้ค่อนข้างมีความน่าเชื่อถือไม่ไม่ค่อยมีการกล่าวมากนะครับ แต่เราสังเกตว่าPAWSWAP เนี่ยเส้นใหญ่พอควรคือเข้าไปในกระดานต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็มีการได้เพิ่มบรรทัดของโค้ดนะครับ ไปยัง code base นะครับ ของแพลตฟอร์มที่มีฟังก์ชันสำหรับการเขียน PAW นะครับ เป็นโทเค็นดั้งเดิมของของเขาด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ อ่า ดีซาเซ่ นะครับ ก็เป็นตัวเชื่อมระบบนิเวศของ PAWSWAP นะ ตอนนี้เขาก็มีการเขียนโค้ดแล้วก็ฝังโค้ดกันอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น PAWSWAP Flexible Stake นะครับ ซึ่งไฟล์นี้จะถูกเพิ่มไปยัง PAWSWAP GitHub นะครับ เมื่อวันเมื่อสองวันก่อนโดย พอคิชินะ เป็นผู้พัฒนา PAWSWAP ที่มีชื่อเสียงนะครับ ตรงนี้เขาก็ก็เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ PAWSWAP เนี่ยเขากำลัง verify อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตามตัวของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วผมคิดว่าไอ้ตัว white paper เนี่ยน่าจะออกมาที่หลังนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะนะครับข่าวดีอีกอย่างหนึ่งคือมีโค้ดเกี่ยวกับการ burn นะครับของ PAWSWAP นะครับ อันนี้เรียกว่า PAW Burn นะครับ อยู่ในโค้ดนะ เราก็มีการฝังอยู่ใน PAWSWAP GitHub นะครับ ตรงนี้เขาก็มีการพูดเอาไว้นะครับ อันนี้เป็น reference นะ มาจาก d s a c e นะครับ วันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้นะครับก็มีการฝังโค้ดการ burn ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าการ burn เนี่ย อ่า มันคือการส่งเหรียญน่ะไปอย่าง Dead Wallet หรือกระเป๋าที่ไม่ถูกใช้แล้วนะครับ เขาตอนนี้คือใครจะเข้าไปตรวจใน Twitter ของเขาเนี่ย เขาจะมีรู้สึกจะมีลิงก์กับ reference ให้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจได้ว่าตอนนี้เผาไปเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นพวกนี้มันก็จะเป็นกระบวนการแหละนะครับ แต่ผมว่าข่าวนี้ค่อนข้างเขียนแปลกเนาะนะครับ คือว่ามีการพูดเกี่ยวกับเรื่องโค้ดต่างๆด้วยนะครับ ก็หนึ่งในนั้นผมว่าเขาน่าจะมีการแบบบ่งบอกว่าเทคโนโลยีของเขามาจากไหนจริงๆนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับดีซาเซ่นะนะครับเขาตอนนี้เขาก็พยายามที่จะรับรองจาก CertiK นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือทีมการตรวจสอบผลข้อสรุปการตรวจสอบของ CertiK นะครับ ซึ่งพวกแพลตฟอร์มพวกนี้จะได้รับความปลอดภัยนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของบล็อกเชนต่างๆ และตรวจสอบพวกบล็อกเชนต่างๆ ที่เข้าไปหา หาเครดิตจากเขาอะนะครับ เพื่อจะทำให้บล็อกเชนตัวนี้มันมีความปลอดภัยนะครับ ซึ่ง ShibaSwap เนี่ยเคยทำมาแล้วประมาณปีที่แล้วนะครับ เราได้คะแนนเกือบเต็มด้วยนะครับ ได้รับความปลอดภัยสูงนะครับ ฉะนั้น PAWSWAP เนี่ยเขาก็ทำประมาณนี้แหละนะครับ คือเขากำลังที่จะรับรองจาก CertiK นะครับ จะได้คะแนนมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องติดตามนะครับ ตอนนี้ดำเนินไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากที่ผมติดตามอยู่นะคราวนี้ชนี้นะครับ PAWSWAP เนี่ย ผมถือว่าเป็นเหรียญเนี่ยที่คุณต้องมี นะครับ ต้องมีจริงๆ เราก็เล่นไว้ยาวๆนะครับ สักหนึ่งดอลลาร์ก็ได้นะครับ ไปสักหนึ่งดอลลาร์ อาจจะใช้เวลา ไม่ได้ยาวเท่ากับชิบะนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ว่าเหรียญเนี้ยไม่ได้ยาวเท่ากับชิบะเนาะ เพราะว่า อ่า ราคาของ บี ที ซี มันเติบโตแล้วแหละนะครับ ที่พอที่จะให้ PAWSWAP เนี่ย ไปไปเกือบถึงหนึ่งดอลลาร์ได้ง่ายนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวนานเท่ากับชิบะ นะ เพราะเหรียญ PAWSWAP ไม่ใช่เป็นเหรียญใหญ่ นะครับ ณ ตอนนี้ ถ้าจะเหลือศูนย์สี่ตัวก็ เป็นไปได้สูงนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปนะ ตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่า PAWSWAP เนี่ย กำลังที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็ทำให้เหรียญเนี่ยออกมาได้ดีที่สุด นะครับ แล้วก็ เป็นเหรียญที่ ที่ไม่ต้องมีการกล่าวมากนะครับ เพียงแต่ว่า อ่าเขาทำไปตามโปรเจกต์ของเขา ราคาก็จะขึ้นไปตามโปรเจกต์แหละ นะครับ ท่านไหนที่ ซื้อเอาไว้ถือเอาไว้นะครับ เราก็คิดว่า อ๋อมันไปได้ไกลเนี่ย ผมก็แนะนำเลยนะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือ ไลน์กลุ่มนะครับ ไลน์กลุ่มเราชื่อ PAWSWAP นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า PAWSWAP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอคุณ ทุกท่านนะครับ แล้วผมก็หวังว่า พอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับ volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของคุณ